จากคู่ต่อสู้เป็นไงครับ Kacha โอ้ย ยาวมากนะฮะเป็นคอมเมนต์ที่ยาวมาก
โอ้ย
เอาครับเตรียมความพร้อมนะฮะ ห้ามเอามือบังกันนะ
เรามายืนตรงนี้เลยครับพีทครับ
ครับ กรรมการเช็คความเรียบร้อยนะฮะ เมื่อเรียบร้อยนะครับพร้อมนะฮะ 1 2 ไป
อ้าว
โอ้
โอ้โหโอ้โหพีท
โอ้
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้กองเชียร์ว่าไงเอ้าโอ้
กองเชียร์ โอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้
ย
โอ้หลุดแขนไปหมดยัง
ถือว่าออกแล้ว
ตกรอบเลยสีชมพูแพ้ไป คู่ศักดิ์ศรี นี่
เย้
อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้คะแนนนะครับเท่ากัน1-1
จับต่อเลยคู่ต่อไปเป็นใคร
พี่ป๊อปพี่ชินครับให้รู้ว่าเขาคือ
ครับ
Kacha
จับต่อเลยฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ
และคู่ที่3นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
ไม่เจอพี่